สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์แจ้งข่าวบอกข่าวกันออกไปครับ วันนี้ทีมงานหมอลำเสียงอีสานครับทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอประทายจังหวัดโคราชครับ ตอนนี้ พี่ๆแดนเซอร์กำลังไปรำถวายอยู่นะครับ ผู้ใดบ่ท่านมาเด้อพี่น้องครับฟ้าแจ้งออกแล้วครับ อากาศเย็นสบายดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับ แจ้งข่าวบอกข่าวกันออกไปว่าทีมงานหมอลำเสียงอีสานครับยังทำการแสดงอีกเช่นเคยอีกตามเคยนะครับพี่น้องครับยังทำการแสดงอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วสวัสดีครับสวัสดี38ท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์แจ้งข่าวบอกข่าวกันออกไปครับพี่น้องครับลูกหลานหมอลำเสียงอีสานยังทำการแสดง เช่นเดิมครับพี่น้อง บ้านหนองคลึ้มครับพี่น้องครับ บ้านหนองคลึ้ม อำเภอประทายจังหวัดโคราชครับพี่น้องเมื่อนี้ ไปแล้วครับพี่น้องครับฝนไปแล้วว่าหัน ตกมาพ่อหยอกๆครับพี่น้องตกมาลิ่นตอนนี้ อากาศเย็นดีสบายครับ ตอนนี้พี่ๆกำลังไปรำถวายนะครับพี่น้องครับมื้อนี้อาซีซาเน่จักหน่อยครับทุกอย่างช้าหน่อยเพราะว่า ปัญหาเรื่องฝนครับพี่น้องครับ วังคำเนาะพี่น้องเนาะตอนที่เรากำลังทำการลงลังกำลังทำการ เตรียมขนเตรียม อุปกรณ์ต่างๆครับฝนตกครับพี่น้อง ตอนนี้ พี่ๆศิลปินกับพี่ๆแดนเซอร์กำลังไปรำถวายนะครับมาแล้วสวัสดีพี่ณัฐภพครับสวัสดีทุกท่านครับ มีฝนไหมไม่มีแล้วครับมีแต่ฝนธนสุนทรครับ ตอนนี้ฝนบ่ตกแล้วพี่น้องฝนหนีจากเข้าแล้วครับ มาพี่น้องมาแจ้งข่าวบอกข่าวกันออกไปครับ แจ้งข่าวบอกข่าวกันออกไปปลอดฝนแมนครับพี่น้องไปแล้ว ฝนเศร้าตกแล้วปลอดฝนแล้วเด้อพี่น้องครับ แจ้งข่าวบอกข่าวกันออกไปตอนนี้ลูกหลานหมอลำเสียงอีสานครับ พี่ๆแดนเซอร์กำลังมารำถวายครับพี่น้องรำถวาย เป็นงานสมโภชเนาะพี่น้องเนาะสมโภช100 ปีวัดครับ แล้วก็พระพัดยศของรองเจ้าคณะ อำเภอประทายครับพี่น้อง ยังทำการแสดงเช่นเคยครับพี่น้องครับมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันครับ นี สวัสดีจ้าคุณแอดมินฝนหยุดตกแล้วจ้าแม่นค่ะแม่สวัสดีแม่จันแดงครับตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วครับแจ้งข่าวบอกข่าวกันออกไปเด้อพี่น้องครับมา บัตรหน้างานเท่าไหร่บัตรหน้างาน100 บาทครับ ผู้ใหญ่100 บาทเด็กน้อย50 บาทครับพี่น้องสอดแจ้งจากปางค่าตา พี่น้องครับภาพเสียงชัดเจนไหมครับแจ้งข่าวบอกข่าวพี่เสือเข้ามาหน่อย สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องฟังใต้เด้อครับ เมื่อวานเป็นทางไหนแน่นอได้ไปเบิ่งกันบอครับ ได้มาหาลูกหลานหมอลำเสียงอีสานบอ ชมอยู่ฝั่งซ้ายด้วยค่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องฝั่งซ้ายครับ พิธีสมโภช100 ปีวัดหนองคึมครับวัดหนองคึมเด้อพี่น้องเด้อพิธีสมโภชมณฑปเจดีย์ครับพี่น้องครับ
จบแล้วบอก อาสวดได้ไหมอ๋อ โอ้ยจะเป็นงาม
เสียงชัดเจนขอบคุณมากครับ
แต่จะเป็นเฮ็ดดีเฮ็ดงามเฮ็ดของก็ยังเป็นฝึกมากครับ
ตอนนี้พี่ๆเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จะกลับเข้าไปเวทีนะครับ
เอามาเด้อบัดนี้เด้อผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับทางวัดของเฮาอายุเรียกไรไส้อยู่นี่อย่าเบิ่งซื่อๆมายืนแล้วก็ทำบุญน้ำแน่
โอเคครับไม่เป็นไรครับงั้นก็
บูชาธูปเทียนดอกไม้ทำบุญพระประจำวันเกิด
ดูบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศ
ตักไข่ป่าการกุศลกับทางวัดของเฮา
ขออภัยหลายๆเด้อที่มองที่เว้าหลายครับ
มาเด้อแม่เด้อทำบุญร่วมสร้างทำบาปร่วมขังปลูกต้นไม้ร่วมกันกับทางวัดของเฮาผู้ใดทำบุญกับทางวัดของเฮา300จะได้เรียนหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ไปไว้ทำปกปักรักษาคุ้มครอง ดูแลท่านและครอบครัวไว้เป็นความยึดเหนี่ยวจิตใจ มาเด้อบูชาธูปเทียนและดอกไม้มาสิภาวาผู้ใดสิบูชาธูปเทียนดอกไม้ มาเป็นชุดๆไป เอาผู้ใดสิบูชาก็มาเด้อเอาบูชาแล้วก็มานั่งดีเด้อ นั่งอยู่หม้องไฟเป็นดีแล้วเอาเลย ไฟก็จะใหม่ครับเนี่ย เด้อผู้ใดบูชาถูกเทียนเอามานั่งเดี๋ยวสักคนแม่มานั่งเดี๋ยวสักก่อนเดี๋ยวสิพาว่า ผู้ใดบูชาถูกเทียนดอกไม้เอานั่ง นั่งสักคนที่แม่นั่งหาองค์หลวงปู่เฮานี่ล่ะ นั่งแล้วก็ยกดอกไม้ใส่หัว มาตามเด้อแม่เด้อ อันดอกไม้ธูปเทียน ของข้าพเจ้านี้ ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ถวายแด่คุณพระพุทธ ถวายแด่คุณพระธรรม น้อมนำถวายแด่คุณพระสงฆ์ด้วยจิตใจจำนง มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วร่วงมาร ขอให้พบศาสนาพระศรีอาน ในอนาคตการ อันใกล้นี้เถิดสาธุ เอาลูกเทียนกับจุดอยู่นี่แหละแม่เด้อเอาดึงแผ่นทองออกที่แม่ ดึงแผ่นทองออก ลูก จุดธูปกับเทียนดอกไม้กับแผ่นทองขึ้นไปเทิงเด้อแม่เด้อ ขึ้นไปเทิงเจดีย์บนโลกของเฮาเวลา ขึ้นไปว่างอธิษฐานขอพร หลวงปู่ใหญ่ เอามาเด้อแม่เด้อผู้ใดบูชาดอกไม้ธูปเทียนมานั่งที่สักแม่เดี๋ยวสิพาว่า มานั่งสักก่อนผู้ใดบูชาดอกไม้ธูปเทียนเอามาเด้อ
สวัสดี 138ท่านนะครับมาแจ้งข่าวครับพี่น้องครับมาแจ้งข่าว
มาเป็นสุดๆไป เดี๋ยวสิพาว่า
ว่าทีมงานหมอลำเสียงอีสานนะครับยังทำการแสดงเช่นเคยครับยังทำการแสดง
เอาบอก ทางไทยเด้อ อย่าหยาดกันเด้อแม่เด้อต่อแถว
เหมือนเก่าพี่น้องครับถึงฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ
ต่อแถวโดยระเบียบเรียบร้อย มาแล้วก็นั่งที่แม่
พี่เสือมาแจ้งข่าว
เดี๋ยวสิพาว่าเอามีอีกบ่
สักพักเดี๋ยวก็จะลงแล้วครับ
มีอีกก็มาเด้อ สิได้พาว่าพร้อมๆกัน
เดี๋ยวยังไงก็ผู้ใดอยากเบิ้งกะ
มานั่งลงสะก่อน
นำกันไปที่เพจ
สิได้อธิษฐาน
คุณแม่นกน้อยอุไรพรช่องจริงแฟนเพจนะครับ
น้อมถวายองค์หลวงปู่ใหญ่ของเฮา เอายกใส่หัวที่แม่ยกใส่เท้าเอาใส่หัวไว้เดี๋ยวสิพาว่าว่าตามเด้อแม่เด้อ
วันพรุ่งนี้พักแรม1 วันนะครับแล้วก็ 18ไปกันต่อที่วัดสว่างดอนแก้วบ้านดอนแก้วครับพี่น้อง
สาธุสาธุสาธุ อันดอกไม้ธูปเทียนทอง
ตำบลบึงงามอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ของข้าพเจ้านี้
แล้ว
ถวายแด่คุณพระธรรม
ตอนนี้มาแจ้งข่าวนะครับแจ้งข่าวบอกข่าวกันออกไปพี่น้องครับ
น้อมนำถวายแด่คุณพระสงฆ์
เรายังทำการแสดงอีก
ด้วยจิตใจจำนง
อยู่ตามเคยครับพี่น้องบัตรผู้ใหญ่100 บาทบัตรเด็กน้อย 50 บาทครับวันนี้
มุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว
เดี๋ยวยังไงพี่เสือขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับเจอกันที่เพจคุณแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ
ขอให้แก้วร่วมมาร ขอให้พบศาสนา